สวัสดีครับพบกับรายการ FIRST TO DRAW รายการที่จะมาสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณนะครับผม วันนี้เราก็จะมาวาดกันในส่วนของ การวาด มุมหน้านะครับ แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ กลับมาแล้วครับสำหรับ เสียงก็แก้ด้วยการอัดในโทรศัพท์แล้วค่อยเอามาเข้าคอมแทนนะครับ โอเคแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็จะ มาวาดหน้าปกติให้นะครับ ให้เป็น ต้นแบบนะครับผม ใครที่อยากขอให้วาดมือก็คอยหน่อยนะครับ เพราะว่าการวาดมือนี่ก็ยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆเลย ที่จะสอนคนอื่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตอนที่วาด คลิปนี้ก็ ลำบากเหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่าไม่ได้วาดมานานเลยนะครับ เพราะช่วงหยุดไปนี่ก็ไม่ได้วาดรูปเลยครับ ยอมรับเลยว่าไม่ได้วาดรูปเลย ครับ แล้วก็ มาเริ่มกันในส่วน ของ การวาดตามแบบปกติเลยครับ หน้าตรงหันหน้าปกติ อาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้างนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอ ไม่เจอคอมนานนะ คอมนี่ไม่ได้เปิดเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นมา โอเคครับ มาเริ่มกันก่อนด้วย หน้าที่หันข้างนะครับผม หน้านี้สำหรับผมผมว่ายากนะครับ ที่จะทำให้มันเหมือนในต้นแบบ นะครับ แล้วก็วัดมาก่อนว่าคางนี้จะถึงตรงไหนนะครับ แล้วก็มุมหน้าก็ควรจะเอียงนะครับ เอียงประมาณ 45 องศานะครับ อันนี้ผมลืมตัวไปครับทีแรกจะวาดกึ่งเสมือนจริงนะครับ อันนี้จะวาดแบบเป็นอนิเมะหรือมังงะแทนนะครับผมรูปโครงหน้า แบบโมเอะนะครับ น่าจะประมาณนั้น น่าจะเรียกว่าโมเอะ นี่นะครับ จมูกกับ ช่วงต่อริมฝีปากบนนี้อาจจะติดกันเลยนะครับ ว่าในการวาด แบบนี้นะครับผม แล้วก็ คอก็ควรจะเลย ส่วนของหัวไปนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าต่อจากกรามลงมาเลยนะครับ ควรขยับไปข้างหลังนะครับผม เป็นตามสรีระของ คนจริงๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ตา ที่จริงอันนี้ก็เมื่อกี้ก็ทำแบบโอเคแล้วนะครับแต่ว่าก็ ลบไปลบมาก็เริ่ม ทุเรศขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยต้องแก้ใหม่อยู่นานนะครับผม ทีแรกก็ดีอยู่แล้วเชียว ที่พลาดที่แก้บ่อยๆนี่ผมมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า อัดในโทรศัพท์มันจะซูมได้ไม่เยอะครับ มันก็เลยต้องเอาโทรศัพท์ไปใกล้กระดาษนะมันเลยมองยากนิดนึงนะครับ นี่ครับแล้วก็เติมผมเป็นปกติครับ ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับหน้าหันข้างนะครับ ไม่ได้ยากเลยครับ ถ้า มีสมาธิหรือว่า แบบ ได้มองกระดาษแบบเต็มๆนี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ ขอแค่จับจุดจากหน้าที่เราจะวาดแบบเดิมนะครับให้มันได้ ต่อไปนะครับหน้านี้ก็ มุมนี้ผมว่าง่ายกว่า หันข้างนะครับ หันข้างนี่จะยากกว่าสักหน่อยนะครับผม อันนี้เป็นมุมแบบ หันนิดนึงอะครับ ส่วนมากเขาจะใช้มุมนี้กันนะครับ นี่ จะเป็นมุมที่วาดง่ายแล้วก็ แต่ก็ไม่ถือว่าง่ายซะทีเดียวนะครับจะผิดอยู่ที่จุดวางตานี่แหละครับผม ที่ผมวาดนี่ก็ ผิดอยู่ที่จุดวางตาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ควรจะวาดจมูกก่อนนะครับแล้วค่อยไปวาดตาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ตาข้างที่เอียงไปก็จะเป็น ตาที่เล็กกว่าแล้วก็มุมตาก็จะต่ำกว่าข้างที่เห็นเต็มๆนะครับ ต้อง ลองดูจุดนี้ไว้ครับ ไม่ยากครับผม หน้าอาจจะไม่เหมือนกับภาพแรกนะครับภาพต้นแบบก็ขออภัยด้วยครับผม ไม่ได้จับดินสอ จับปากกามานานนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการวาดมุมหน้านะครับผม ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือว่า มีอะไรจะแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ คอมตอนนี้ก็ อาจจะตัดต่อไม่ได้แล้วครับอาจจะลาโลกไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะตอนตัดคลิปนี้ ปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับมันก็เก่าแล้วครับหลายปี ต่อไปก็อาจจะทำเป็นแบบเรียลไทม์นะครับถ้า คุณผู้ชมคิดว่าทำแบบเรียลไทม์นี่จะเป็นยังไงก็ คิดว่าดีไหมก็กดที่ตัว i ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับก็คือตอนที่หายไปนี่ คิดถึงกันหรือเปล่านะครับผม ก็ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจกันให้ตลอดนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย